มันจะมา999 บาทคงจะไม่ได้
ถูกต้องอ๋อ
เพราะว่าเราจะเริ่มจาก ผืนแรก 5,000 ผืนที่สอง
อ๋อ
5,000 ประมูลไปประมูลมาเรียกว่าเอามันไปเลยทั้งสองคน
โอ้โห
เพราะไหนๆก็คนใหม่กำลังจะมาแล้ว ช่วยโลกคนเก่าไปหน่อยเอาไม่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 ได้ไม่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 ได้โอ้ยได้ที่ไหนอีกคนใหม่มันนี่นั่นทุเรศเนาะ
เขารักอยู่เขารักอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขารักเหนียวแน่นถ้าอย่างนั้นเราเชิญเลยดีไหมคะ
อ่ะมาเลยคนสวนของฉัน
ขอเสียงปรบมือให้กับโตโน่และริทเดอะสตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห หูอื้อเลยอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเท่มากๆเลยนะวันนี้แต่ว่า ก่อนประมูลคุยกับสองหนุ่มหน่อยดีไหมคะ
คุยกันก่อนแต่ขอถามคำหนึ่งว่าคัดมาเก่งไหม
คุยกันก่อน
เก่งอย่างเงี้ยต้องมีรางวัลให้แม่หน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวลูกคนที่สองจะเสียใจ
พอแล้วค่ะ อันนี้ใกล้ชิดเกินไปมันใกล้ชิดเกินไปนะคะ
เหรอ
เดี๋ยวเขาจะใจสั่นได้ค่ะ
แกมีแฟนแล้วแกไปไกลๆจะบอกว่าถ้าแกยิ่งยกยิ่งยกนะเดี๋ยวกูจะพาไปซบไปซบเลย
ไม่มี โอเค
อ่ะ
คุยกันนิดนึงจะได้ฟังเสียงสองหนุ่มนิดุนึง
คุยนิดนึง อ้ยขอโทษนะลิปสติกติดเลยเดี๋ยว
โอ้โตโน่คะรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันบอกความรู้สึกได้ว่าเหมือนแม่กับลูกอ่ะ
เต็มไปด้วยความเคารพครับผม
เห็นไหม
โอ้ เคารพรักเคารพรักยังพูดไม่จบนะบอกว่ารักด้วยใช่ไหมคะ โตโน่
คนรักกันก็ต้องหยอกล้อกันเล่นได้ครับ
อาเจอ
เล็กคะโตโน่เขาออกตัวขนาดนี้พี่จะว่ายังไงคะอยากจะพูดอะไรกับพี่มาบ้างคะ
น่ารัก
ครับก็
ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
อีเวน
พี่ม้ายังเหมือนเดิมเสมอครับ
แกก็เตี้ยเหมือนเดิมเลยนะ
เดี๋ยว หยุดก่อนวันนี้ริทรู้แล้วครับว่าทำไมเขาไม่ให้ริทเดินแบบนะครับเพราะแต่ละคนที่เขาเดินออกมานั้นริทสูงแค่ไหล่เขาเท่านั้นเลยครับ
เออ
ต้องขอบคุณดิฉันมากครับที่เพิ่งทำให้พวกผมสองคนรู้ว่าพวกผมเกิดมาไม่สมประกอบ
โถโถ
โอ้โห
ตั้งแต่ยืนรออยู่ข้างในแล้วครับ
โถ
แหมแฟนคลับ
เห็นแต่ไหลจะคุยกับใครก็สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โถ อย่าไปมอง
ไม่
มันเป็นเปรตทั้งนั้นนะอย่าไปมอง
แต่ก่อนเนี่ยพี่โตโน่ล้อริทอย่างเดียวว่าริทเตี้ย
อ่า
ริทบอกว่าริทเตี้ยไม่มีหัวเข่าเอ่ยริทก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าพี่โตโน่ก็ไม่มีหัวเข่าเหมือนกับริทนะ
เมื่อก่อนแม่ให้กินแต่น้ำนมข้าวนะ มันตัวเลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่
สมัยเด็กนี่ก็เหมือนกันเด็กๆก็กระโดดทุกวันครับแต่ว่า
ยังไงคะ เอาแล้วต้องสูงสิ
ผิดสูตรไปหน่อยเอาน้ำหนักลงครับมันก็เลยลดลงลดลงลดลงเหลือเท่านี้
แต่พวกผมสองคนนี่มีอะไรอยากจะบอกนางแบบที่สูงๆแล้วก็สวยๆนะ
ว่า
ว่าถึงพวกผมจะตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ
อันนี้ อยากบอกใครเป็นพิเศษไหมคะ
จะบอกว่านะ ไม่เคยนึกเลยว่าการที่ไปคัดเลือกเดอะสตาร์มาเนี่ยฉันจะคัดนักร้องดันเสือกได้จำอวดมา
มันเป็นของแถมครับมันเป็นของแถม
อ๋อดีดีดีมาก
ครับ
เข้าเรื่องกันบ้างดีกว่าพูดถึงดิฉันบ้างดีกว่าค่ะว่าสองหนุ่มนี้รู้สึกยังไงกับดิฉัน
อ่ะ รู้จักไหม รู้จักไหม
รู้จัก
ครับ
ดีมาก
เคยถ่ายดิฉันหรือยังคะ
ยังครับ
เร็วๆนี้นะ
ครับ หวังว่าครับ
ค่ะ
ครับถ้าอยากเห็นริทใส่ชุดว่ายน้ำก็ติดต่อมาได้เลย
พรุ่งนี้ถ่าย
พว
พรุ่งนี้เลย
กแนวเซ็กซี่เซ็กซี่โชว์ซิกแพคริทถนัดนะฮะ
ถนัดเลยนะโอเคโอเค
ได้นะ
จะรอดูนะจะรอดู
สงสารหนังสือเขาเถอะเขามีมาหลายปีแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
พูดถึงดิฉันนิดนึงค่ะ
อ่ะ
ครับ
ครับก็ขอบคุณดิฉันมากครับที่ทำให้ผมมีโลกที่กว้างขึ้นครับสำหรับวันนี้ครับผม
ขอบคุณ
อ่านหนังสือแล้วโลกใจกว้าง
คือพี่โตโน่เขาอยากจะกล่าวว่าขอบคุณภาพสวยๆที่ทำให้เขาได้เก็บไปนอนฝันหลายๆคืนนะฮะ
ครับผม ตลอด3 ชั่วโมงที่อยู่ในห้องแต่งตัวผมเซฟภาพทุกอย่างไว้แล้วหมดแล้วครับ หมายถึงว่าวิธีการทำงานของ professional
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ผมว่า professional เขาทำงานกันยังไงอ๋อเขาแต่งหน้ากันอย่างนี้นะ
อ๋อ
การยืน pose เขายืนกันอย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็ตลอดครับอยู่หลังเวทีตลอดพี่โตโน่ก็ อย่างนี้
<laughs> สวยอย่างนี้ใช่ไหม
เขาดูการทำงานเขาดูการทำงานเขาไม่เคยมองเรื่องหน้าตาคนนะครับครับ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าดูแต่นางแบบไม่ได้ดูในแบบเลยใช่ไหม ได้ดูไหมได้ดูในแบบบ้างไหม
ไม่ได้ดูครับ
ผมว่าถ้าดูในแบบก็แปลกๆแล้วนะครับผมครับก็ดูนางแบบดีกว่า
มาถึงผ้าพันคอของเรากันบ้างดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
ครับ
ค่ะเริ่มจากหนุ่มริทก่อนดีกว่า
เริ่มจากลิฟต์เลยทั้งตัวเลยเนี่ย
ครับ
ริทคะ present นิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ประมูลไปทั้งตัวเลยเอาไปให้ไปเลยไปเล่นตลกที่บ้านเลย
present ดู ริทนะคะผ้าพันคอของ
อันนี้ เป็นผ้าพันคอในลักษณะที่เป็นโทนสีเทาแล้วก็มีลายเป็นแบบว่าลายโพกาดอทกลมๆลายกลมๆ
ค่ะ
สี่ลายอะไรนะครับ
พี่คะอันนี้เป็น
ลายโพกาดอทโอ้ยอีบ้านนอก
รู้จักหรือเปล่าโพกาดอทน่ะ
เขาว่าแล้วเธอกรี๊ดทำไม
แล้วบอกว่าอ่านดิฉันอ่านดิฉันพูดคำว่าโพกาดอทยังไม่รู้เรื่อง
ผมบอกตรงครับผมนึกว่าพวงไส้กรอก
นี่ดีไซเนอร์เขาออกแบบอยู่ตรงนี้นะของเกรฮาว
ขอโทษเดี๋ยวนี้
สวยมากครับผมสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็น
ของเกรฮาว เขา
คุณเป็นคนที่ประจบคนไม่เป็นเลยฮะนะฮะแต่อยากจะบอกว่าผ้าพันคอสวยมากจริงๆฮะ ชอบดีไซน์ดี
จะสวยยังไง
ผมบอกตรงนะตั้งแต่มีการเดินแบบมาไม่เคยมีคนต่อยกันบนเวที
ว่า
อย่าเลยอย่าเลย
วันนี้เหรออ่ะอันนี้ของ
นะฮะ
Greyhound นะคะเป็น classic modern ค่ะ
สวยของเกฮาวของแบบ ใช่ค่ะอันนี้
ครับ
อันนี้ของ
ล่ะ
Issue ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าลายอะไรครับ
ก็เป็นสไตล์ Issue ค่ะ
อันนี้เนี่ยสไตล์อิชูจะต้องดูว่ามันจะเป็นลายที่แบบว่ามีผู้หญิงแบบ
ผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี
ยุคแบบว่ายุคโบราณเล็กน้อยนะใส่ชุดว่ายน้ำแบบว่าสมัยคุณแม่เรายังสาวๆ
่ ค่ะ
แต่ต้องขอโทษแทนเจ้าของแบรนด์นะครับ
สวยงาม
ทำไม
ทำไมคะ
พอพี่โตโน่ใส่แล้วอาจจะราคาตกนิดนึงนะครับ
เหรอ ทำไม
ใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่
จริงๆนะถ้าผู้หญิงในรูปนี้เอาเป็นรูปหน้าพี่ม้านะจะสุดยอดมากเลย
ถูก I love you
อวยกันไปอวยกันมา
แฟนคลับพร้อมประมูลหรือยังเนี่ยเดี๋ยวฟังเพลินนะประมูลกันดีกว่า
อย่างนี้ค่ะกฎเกณฑ์ของเรามีอยู่ว่า
ค่ะ
ครับ
ในแต่ละผืนเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะคะดังนั้นทุกๆ ครั้งที่มีการยกมือเราจะเพิ่มเป็นครั้งละ500 บาท พร้อมไหม หรือว่าน้อยไป
หรือว่าถ้าเกิดว่าให้มากกว่าก็สามารถยกมือบอกได้นะถ้ามากกว่า
โอเคก็คือยกก็บิดกันเข้ามาบิดกันเข้ามาทีเดียวเราจะเริ่มทีละ500
ค่ะ
บาทก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เอาเริ่มจากของผืนนี้ก่อนของ
ของ ริทก่อนค่ะ
A House นะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ออกแบบนะคะเป็นโทนพื้นสีเทาโทนขาวเป็น polka dot นะคือเรียกว่ากลมๆนะ
ถูกกระดอก
เป็นความรู้ใหม่อีกอันหนึ่งนะคะอ่ะเราเริ่มที่500 บาทเชิญค่ะ
เริ่ม 5,000 เดี๋ยวที่ 500นะคะ
500 บาทยกเลยค่ะ 500 บาทยกเลยค่ะ500 บาทยกมือขึ้นมาเลยนะคะ
ก็คือยกแรกคือ 5,500 บาทนะคะ
500 บาทยกมือขึ้นมาเลยนะคะมีไหมคะ500
มีไหมคะ
บาทที่1 500 5,500 ค่ะ 5,500 นะคะมีใครให้อีกป่ะ5,000 6,000 6,000 แล้วนะคะ
6,000 ค่ะ
6,000 แล้วค่ะเราเริ่มที่ 6,000 6,000 นะคะใครจะมีใครให้อีกไหมคะ 6,000 6,000 เอา 6,000 แล้วเธอ
ริทคะบอกแฟนๆนิดนึงค่ะ 6,000 แล้วค่ะ
ครับ
เร็วเข้าเพิ่มมาอีกได้หนึ่งนะคะ 6,000 6,600 ค่ะ
มีไหมคะ
6,600 6,500 บาทค่ะ 6,500 บาท 6,500 บาทสำหรับผ้าพันคอนี้ 7,000 ขอบพระคุณมากค่ะ 7,000 นะคะสำหรับของผ้าพันคอเกรฮาวที่ริทใส่อยู่
7,000 นะคะ 7,000 แล้วค่ะ
7,000 ใครจะมีให้ไหมคะ 7,000
เราประมูลกันเองได้ไหมครับ
7,000 ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
7,000 ได้อ้าวยกมาเลยแกยกมาเลย
เอาเท่าไหร่พี่
ยกมาเลย 7,000
เอาเท่าไหร่
ลาย โคกระดอกอย่างนี้ ผมให้ไปเลย 20,000
เจ๊
เยี่ยมยอด
โอ้โหพูดจริง
ถ้าเงินมันจะเป็นการไปช่วยเหลือผู้คนผมพร้อม
ถูก ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
เอาละ ถ้าใครไม่อยากให้โตโน่ต้องเสียเงิน20,000 ให้ยกมือ 20,000 ค่ะ 20,000 อยู่ที่ 20,000แล้วค่ะอยู่
20,000
ทำไม
ที่ 20,000ใครจะให้มากกว่า
20,000มีใครไหมคะ
20,000ไหมคะใครได้มากกว่า 20,000 ไหมคะ
มีใครไหมคะ
20,500 ค่ะ 20,500 20,500 21,000 ค่ะ 21,000 มีใครอีกไหมคะ
25,000 เหรอครับ
21,000 23,000 แล้วค่ะ
23,000
25,000 แล้วค่ะ
พี่มาครับ
25,000
25,000 ครับ
20,000 30,000 30,000แล้วค่ะ
30,000 โอ้ มีใครไหมคะมีใครจะสู้ไหมคะมากกว่า 30,000
30,000 แล้วนะคะ ทีละ 30,000แล้วนะคะอ่ะ
ครับ
30,000แล้วนะคะได้มากกว่าก็ได้นะคะดิฉันอุตส่าห์ขึ้นมาทีละ500เท่านั้นเองนะคะจะไม่มากไปกว่านี้เลยค่ะเราจะ
ใช่อ่ะ
นู่นครับนู่นครับ
ได้ช่วย 55,000 50,000 35,000 30,500 35,000 35,000 35,500ใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะ
35,000 30,500 30,500 30,500
30,500เดี๋ยวจะยังไม่เคาะนะคะ 30,500 31,000ค่ะ
นี่ครับ
40,000 40,000ค่ะ
31,000 40,000 แล้ว
โอ้
น่ารัก I love you I love you 40,000แล้วใครจะมีให้มากกว่านี้ไหมคะ 40,000 บาทนะคะตอนนี้ 40,000 บาทสำหรับผ้าพันคอสวยๆนะคะที่ออกแบบจากเกรฮาวค่ะซึ่งเรียก 40,500 45,000ให้ทำไมทีละ500น้อยไป
โอ้โห
45,000
45,000 45,000สำหรับผ้าพันคอของลิศนะคะ
ครับ
45,000 ใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะ 45,000
50,000โอ้
50,000
50,000
โอ้
50,000 50,000
น่ารัก I love you จริงๆ 50,000 บาทสำหรับผ้าพันคอ
สู้เขาไหมพี่สู้เขาไหม
50,000 บาท
สู้ไหม 50,000แล้วนะ
60,000หรือเปล่า ประมูลหรือเปล่าคะ
อ่ะ
จริงๆจะถามอะไรเนี่ยไม่ต้องถามออกไมค์ก็ได้
เอาไป
เอาละ นึกว่า
นี่ อีพวกเนี้ยกรีดจนไส้จะหลุดออกมาแล้วแบบไม่ได้ยกเลยยกแต่ป้าย อย่างนี้นี่
อ้าว
50,000แล้วค่ะ
55,000
50,000โอ้ย 50,000แล้วครับคุณขาอย่าให้ฉันโก่งคอจนเสียน้ำลายไปฟรีๆนะครับ
มีไหมคะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
50,000 อันนั้นยกอะไรยกหรือเกาหัวยกหรือเกาหัว
เท่าไหร่คะ 55,000
55,000 ค่ะ
55,000
55,000
ขอบคุณ
55,000
สู้ไหมคะ
ครับ
55,000 บาท
55,000 60,000 60,000
55,000 บาท
60,000 ครับ
แล้ว
โอ้
60,000 60,000 60,000
my god 60,000 บาทค่ะสำหรับผ้าพันคอนี้นะคะ
ว้าว 60,000
60,000 บาท 60,000 บาทใครมีให้มากกว่านี้ไหมคะ 60,000 บาท 1
60,000
60,000 บาท 68,000
โอ้
68,000 68,000 68,000 โอ้ย
68,000
โอ้ย
8,000
68,000 แล้วนะคะกับผ้าพันคอผืนนี้
โอ้ โอเคเลยนะ
68,000 โอ้
8,000
I love เอาไปช่วยอะไรนะเอาไปช่วยอะไรนะ
เอาไปให้มูลนิธิรามาธิบดีค่ะช่วยเหลือคนไข้ผู้ยากไร้ค่ะ
โอเค ถูกต้องน่ารักมากๆ 68,000 แล้วนะคะที่รักนะคะ
18,000 รับไหมคะ
68,000 แล้วนะคะณขณะนี้อ้าวมาเลยค่ะ 68,000 ถ้ามีใครอยากจะสู้อีกนะคะก็ยกขึ้นมาได้เลย 68,001
68,000
68,200
อ่า
เอาละค่ะใครจะมีให้ไหมคะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้นะคะเรียนจะจบอยู่ที่ 68,000
สู้เขาไหมพี่ สู้ไหม
เอาเหรอ
นะ
จะให้พี่สู้เหรอ
พอแล้ว
นี่ได้แอร์ที่บ้านใหม่2 เครื่องเลยนะ
หาเงินมาจ่ายค่าแอร์ก่อน
อ่ะแล้วค่ะ
พี่ ริทคิดว่าถ้าพี่สู้เป็น 70,000 เนี่ยเขาจะสู้ต่อไหม
เฮ้ย พี่
พี่รู้ว่าตัวเลขนี่มันมีความหมาย
พี่
พี่รู้
พี่อย่าถามอย่างนี้ พี่อย่าถามอย่างนี้พี่จะสู้พี่ก็สู้มันขึ้นอยู่กับที่ว่าพี่อยากให้อันนี้เป็นของพี่หรือให้อันนี้เป็นของใคร
งั้นผมว่า
นี่ถ้าพูดมากไปกว่านี้มีแววว่าจะเอากันเอง 68,300 กา